หนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือที่ใครเรียนเขียนอ่านมือใหม่จะต้องมีเล่มนี้นะคะเพราะว่ามันดีมากแล้วก็มันめちゃめちゃ安いถูกมากๆทุกคนเดี๋ยวไปดูกันค่ะ เล่มนี้นะคะ200 ศัพท์คันจิสำหรับ N5 นะคะน้องมี 200 คันจิแต่ว่าคำศัพท์ไม่ได้มีแค่ 200 นะทุกคนไปดูข้างในกันค่ะว่าน้องดีงามแค่ไหนนะคะน้องจะเป็นภาพสีด้วยนะคนมันดีมากๆดูดิดูแค่สารบัญก็โอ้ my god เห็นปะคันจิเยอะแยะมากมายนะคะสำหรับมือใหม่หัดเรียนภาษาญี่ปุ่นมันดีงามมากๆนะเดี๋ยวเซเตจะเปิดให้ดูสักหนึ่งตัวเดี๋ยวขอดูคันจิที่มันไม่ยากมากแป๊บนึงนะแป๊บนึงเอาคำว่าอะไรดีเนาะเอโตเอโตอ่ะเอาคำนี้ละกันนะตัวนี้นะคันจิตัวนี้นะทุกคนเห็นไหมมันก็จะมีตัววิธีการบอกนะว่าคันจิตัวนี้นะภาพอักษรภาพตัวนี้มันแปลว่าครึ่งนะหน้าที่เราคือจำภาพกับจำความหมายนะที่ซ่อนอยู่ถ้าเจอตรงนี้เมื่อไหร่แปลว่าครึ่งแล้วก็เลข5ตรงนี้มันคือจำนวนขีดของคันจิตัวนี้นะว่ามันมีทั้งหมด5ขีดด้วยกันนะคะแล้วก็มันมีเสียงจีนกับเสียงญี่ปุ่นให้ด้วยนะเสียงจีนตัวคันจิตัวนี้อ่านว่าหั่งส่วนเสียงญี่ปุ่นอ่านว่านากาบะนะทริคในการจำง่ายๆคือเสียงจีนเนี่ยมันจะเป็นเสียงที่คันจิตัวนี้เวลาไปผสมกับคันจิตัวอื่นจะออกเป็นเสียงจีนถ้ามันอยู่เดียวๆมันจะออกเป็นเสียงญี่ปุ่นให้จำแบบนี้เป็นทริคง่ายๆไปก่อนนะเอาใหม่นะคะถ้าอยู่เดียวๆจะออกเป็นเสียงญี่ปุ่นแต่ถ้าอยู่กับคนอื่นอยู่กับคันจิตัวอื่นจะออกเป็นเสียงจีนนะคะแล้วก็ทริคอีกอย่างหนึ่งคือถ้าออกเป็นเสียงญี่ปุ่นเนี่ยมันจะมีความหมายในตัวมันเองอย่างเช่นเราออกเสียงว่านาคาบะลอยๆมาเนี่ยมันจะรู้เลยว่าหมายถึงไอ้ตัวนี้แต่ในขณะที่เราเกิดออกเสียงลอยๆว่าหั่งเฉยๆอ่ะมันจะไม่ใช่ตัวนี้ทั้งหมดมันจะมีเสียงจีนที่ออกคันจิที่ออกเสียงจีนว่าหั่งเนี่ยเยอะแยะมากมายเลยซึ่งเราจะไม่สามารถแยกได้ว่าหั่งเฉยๆนะมันหมายถึงตัวนี้หรือเปล่าแต่ถ้าเราพูดว่านากาบะเราจะรู้ทันทีว่ามันคือคันจิตัวนี้อันนี้เป็นอีกทริคหนึ่งในการแยกระหว่างเสียงจีนกับเสียงญี่ปุ่นนะคะคราวนี้เรามาดูความดีงามของน้องข้างล่าง มันก็คือคำศัพท์ที่มีส่วนประกอบของคันจิตัวนี้เป็นส่วนประกอบนะจริงๆเล่มนี้เหมาะสำหรับใครที่เป็นมือใหม่หัดเขียนคันจิมากๆแต่ก็เป็นอีกเล่มหนึ่งที่ดีสำหรับคนที่ ไม่ได้เรียนเขียนอ่านก็เอาเล่มนี้ไปได้นะเพราะอะไรหรือเปล่านี่ไงมันมีเสียงอ่านที่เป็นเสียง อะไรเอ่ยเสียงโรมันจินะมีโรมันจิกำกับด้วยนี่ฮังเกงเห็นปะฮังคิวฮังคิเนี่ยเห็นปะเราสามารถอ่านตรงนี้ได้โดยที่ไม่ต้องดูภาษาญี่ปุ่นเลยนะคะแล้วก็จริงๆแล้วคำศัพท์เนี่ยมันจะเป็นคำศัพท์ที่ประกอบไปด้วยคำศัพท์ทั้งยากแล้วก็ง่าย นะอย่างอะไรที่ไม่ยากๆเราไม่ต้องจำก็ได้ทุกคนอย่าลืมนะเวลาท่องคำศัพท์เซแต่บอกแล้วว่าให้ท่องเฉพาะสิ่งที่ตัวเองจำเป็นต้องใช้ก่อนเป็นเบื้องต้นนะถ้าเราท่องหมดบนโลกใบนี้แล้วเราก็ค่อยท่องตัวอื่นที่เราอาจจะไม่จำเป็นแต่รู้ไว้ก็ดีอะไรประมาณนี้นะนั่นหมายความว่าในหนึ่งหน้านี้เราอาจจะไม่จำเป็นต้องท่องทั้งหมดนะอย่างหน้านี้จะบอกว่าเซแต่จำได้ไม่ถึงครึ่งด้วยซ้ำไปนะคะนั่นหมายความว่าเราสามารถมาสกรีนได้ว่าเอ้ย วันนี้ขอ 3 คำละกันอย่างหน้านี้เนาะถ้าเกิดให้เซไตสกรีน ให้ทุกคนจำ3คำด้านล่างก็พอไอ้ข้างบนยังไม่ต้องไปจำมันหรอกนะมันโอกาสในการที่มันจะไปใช้งานมันยากมากอย่างเช่นคาบสมุดเราจะไปคุยเรื่องอะไรถึงจะคุยเรื่องคาบสมุดนึกออกปะ มันไม่ค่อยได้มีโอกาสได้ใช้คำพวกนี้เพราะฉะนั้นยังไม่ต้องท่องให้ท่อง 3 คำสุดท้ายอย่างเช่นครึ่งปีครึ่งหนึ่งกึ่งครึ่งกลางอะไรเงี้ยอันนี้เป็นคำที่เราใช้บ่อยนะนั่นหมายความว่าเราสามารถท่องคำศัพท์อย่างเช่นตัวนี้เนาะฮังโตชิแปลว่าครึ่งปีเห็นปะไม่ต้องเปิดตัวภาษาญี่ปุ่นก็อ่านได้จากระบบโรมันจินั่นคือความดีงามของน้องเล่มนี้นะ ฮังโตชิแปลว่าครึ่งปี ฮัมเบิงแปลว่าครึ่งหนึ่ง นากาบะแปลว่าครึ่งหรือว่ากึ่งกลางนากาบะแปลว่าครึ่งหรือกึ่งกลางเห็นปะแค่นี้เราก็ได้คำศัพท์แล้ว3คำที่มีส่วนประกอบของน้องอะไรเอ่ยน้องคันจิตัวนี้เป็นส่วนประกอบนั่นเองนะเล่มนี้ดีมาดีงามมากทุกคนแล้วก็ดูดิมีความคิ้วๆเห็นปะมีน้องกระตงการ์ตูนน่ารักแล้วก็จะบอกว่าราคามันถูกมากๆทุกคน ราคามันถูกมาก195บาท195บาท195 บาททุกคนถ้าเกิดในต่อเข้าใจว่าน่าจะถูกกว่านี้ถ้าเกิดใครได้ราคาต่ำกว่า100ต่ำโลดค่ะ